ซ้อมลูกซ้อม ซ้อมเบอร์สี่ซ้อมเบอร์สี่
เอาดูทิมตา
ซ้อมเบอร์สิบซ้อมเบอร์สิบ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มีสมาชิกใหม่นะคะนั่นก็คือโฟกัสนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาทลายกำแพงของเขากันนะคะ ก็คือเดี๋ยวมีมีรุ่นพี่ก็คือโชคดีนะคะ ที่มาก่อนหนึ่งอาทิตย์ก็เลยได้เป็นรุ่นพี่มาก่อนแค่หนึ่งอาทิตย์ก็เป็นรุ่นพี่แล้ว เราจะมาทลายกำแพงของเด็กใหม่กันนะคะ คือชีวิตเขาเนี่ยมีความฉูดฉาดตอนนี้เขายังมีกำแพงอยู่เขาเขินเขาเขินอยู่เขายังไม่กล้ามากเพราะฉะนั้นเราจะทำให้เขากล้ากันค่ะทุกคนมาเริ่ม
เออ เพื่อนๆเห็นมุมไหนของเขากันไหมคะที่มันบ้าๆบอๆมีไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
เคยนิดเดียวตอนเวลาแบบเมาแล้วหัวเราะแค่นี้เองอะแต่ส่วนใหญ่หนูจะ
เมา
ฮะเมาส์เมาส์
เมาเมาเมามอยหอยสังเลยหนูก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าแล้วเขาก็ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ย
เมาแล้วอ๋อ โอ้แต่ว่ากำแพงหนามาก
หรือว่าจริงๆชีวิตเขาอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ
อ่ะ ไม่หรอกจริงๆอ่ะ
อ้าแม่
อยู่บ้านนะอยู่อยู่บ้านอยู่อยู่บ้านเป็นบ้าบอแบบน้องพิมพ์ไหมคะ
ก็
ไม่ค่อยบ่อย
ไม่ค่อยอ่ะ
ไม่
ทำไมต้องเปรียบกับหนูด้วยอะ
ไม่เป็นแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นของพิมพ์ไง
โอ้โหแสดงว่าเราว่ามาก
ยังไม่พอไง
อ่าอ่าอันนี้เก็บไปก่อนนั่นไปช่วยกันทลายกำแพงโฟกัสกันอ่ะ warm ก่อน warm warm เอาจับวงกลมก่อนก่อนการแสดงก็ต้องมีการ warm จริงๆแล้วอ่าอ่านำ warm คนละท่าก่อนนำ warm คนละท่าอ่ะจิ๋วรอบเจ็ดจิ๋วก่อน warm ต่อไปให้ทุกคนแนะนำตัวแบบให้โลกจำ
เริ่มจาก เอ้า
แนะนำตัวเนี่ยปกติปกติเออนี่ลุงอู๋นะบางทีเนี่ยจำไม่ได้ไงต้องมีวิธีทำไงให้เพื่อนๆเนี่ยฟังทีเดียวแล้วจำชื่อเราให้ได้เลยอ่ะจิ๋วตัวอย่าง
สวัสดีค่ะหนูพิมพ์รีพายเฮ้ยพิมพ์ไร่พีเอ้ยพิมพ์พิมพ์พิมพ์เฉยๆเนี่ยไม่มีอะไรต่อท้ายพิมพ์อย่างเดียว
พิมพ์มี
ยืนเด่นเป็นสง่า
พริมไหม
เพื่อนจำได้ไหมชื่อแบบนี้จะจำได้ไหม
จำได้
อ่าผ่านผ่าน
อ่ะค่ะ
อ่าต่อไปใครอาสาเอาเอาเอา
ต่อไป คนที่จะ
เอาเอาเอาใครดาดา
อ่ะนาดายืนตรงกลางเลยยืนตรงกลางยืนตรงกลาง
เอาให้เพื่อนจำนะ
ให้เป็นจำด้วย
เอ๊ะเธอชื่ออะไรนะเธอชื่ออะไรนะจำไม่ค่อยได้แล้ว
อ๋อ เวลาเราชื่อ เราชื่อนาดาชื่อจริงชื่อลวิสราวาลิศค่ะ อ๋อแม่ชื่อแคนชื่อจริงชื่อสุมาภาวาลิศพ่อชื่อนาทุ
สุภภาวาลิศ
เยอะมากจำไม่ได้เลยตรงตรงเธอ้ชื่ออะไรนะ
จำไม่ได
เอออ๋อเราชื่อว่า เอาใหม่ เราชื่อนาดา
นาดา
วา
นาดา
นาดา เนี่ยเขาเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีวลีจำนาดา
นาดา
อ่าเห็นไหม
นาดา
โฟกัสเครียดแล้วโฟกัสเครียดแล้ว
สวัสดีนาดา มาต่อไปเด็กชายปาร์ตี้
อ่ะ ต่อไปปาร์ตี้
ชื่ออะไรอ่ะ
ดูพระเอกประจำช่องเรา
สวัสดีเราชื่อ ปาร์ตี้ ต้องใส่หัวด้วย
ชื่อ
ปาร์ตี้เหรอผ่านไหมอ่ะฉันชื่อปาขี้เอ้ยปาร์ตี้เอ้ย
ปาร์ตี้ ถูกแล้ว
เพื่อนๆจำได้ไหมชื่อแบบนี้
จำได้อ่ะหนูดีมาเลย
อ่าโอเคผ่านผ่าน ผ่านตรงนี้มา
เอาเลย
เราชื่อหนูดี
ต้องมีท่าสโลแกน
คล้ายๆนาดานะ
ดูดิ
ไม่ของไอต้องม้วนตัวก่อนต้องม้วนตัวอย่างนี้ก่อน
ไม่ไม่อาจจะเป็นแบบแรปเปอร์แบบ
แล้ว
ดี อ้าวตาเด็กใหม่ของเรา
เอาให้โลกจำเลยนะ
โลกจำ
เออ ก็ชื่อโฟกัสนะคะ
ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
ชื่อโฟกัส
ยังไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะ
ยัง เขินอยู่ยัง
Focus on the work Focus on the work you know
ไม่ผ่าน
เดี๋ยวโดน
แนะนำตัวภาษาใต้ว่ะเออโลกจำเลยภาษาใต้เราเป็นคนใต้
คอย ชื่อโฟกัส
ไม่ใช่ค่อยนะมันอีสาน
ภาษาใต้มาภาษาใต้
ไอไอชื่อไอชื่อโฟกัส
ไอชื่อโฟกัส
ไอ้ใต้เหนือ
เอา
อ้าว
ฉันชื่อโฟกัส
อันนั้นกลางยังไม่ใต้เลย
เอา เอาใต้มาต้องเลย
พูดได้หรือพูดไม่เป็น หนูชื่อโฟกัสมาจากใต้เด้อ
อ๋อพูดไม่เป็น
อ้าว
ภาษาใต้พูดไม่เป็นอ๋ออ่า focus on work ก็ได้อ่ะเดี๋ยวสอนเพื่อนทีนี้
Hey you focus on the work เอาเร็ว
อืม
Hey you focus on the work เย้
ได้ไหมได้ไหม
ต้องพูดพูดออกมาเสียงดัง
เฮ้ ฮ่าเฮ้โฮฮิฮาเยโย
ๆได้ไหมลูก
เอาเร็วสู้ๆ Focus on the work
ได้อยู่ได้อยู่นะ
อ่า
ดีขึ้นดีขึ้น
ได้อยู่ได้อยู่อ่ะให้กำลังใจเพื่อนหน่อย อ่ะต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นพื้นฐาน acting นะ acting จะมีอารมณ์อะไรบ้างเศร้า
เศร้าโกรธร้องไห้อ่ะก็เศร้านั่นแหละ
โกรธ เศร้าโกรธ
ต ตลก
หัวเราะกันสามอย่าง
ง่วง
ตลกฮะ
ฮะ
ง่วง
ง่วงไม่มี
ง่วง
เนี่ยเศร้าโกรธแล้วก็สนุก ไม่มีชั่วโมงหรอ
เออ ทีนี้การแสดงเนี่ยมันมันมีเลเวลของมันด้วยนะมันมีเลเวลหนึ่งสองสามสี่ห้า max คือสิบอ่ะจิ๋วเศร้าเลเวลหนึ่งเศร้านะ
อย่าอมยิ้มสิ
นี่มันตลกเศร้า
เจ้าพิมพ์
เศร้า
เฮ้ย ตีเล่นด้วย
ตี้อยู่
อ่ะเอามาตีมายืนคู่กับพิมพ์เลย
เศร้าเบอร์หนึ่งอ่ะ
เจ้าเบอร์หนึ่งเจ้าเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
อ่ะโฟกัสดูนะ
เจ้าเบอร์สอง เจ้าเบอร์ห้า เจ้าเบอร์แปด เจ้าเบอร์สิบ
อ่ะเย็นเย็นอันนี้อันนี้ไม่ผ่านไม่ผ่าน
โอ้อะไรอ่ะ
เล่นเขาเล่น
ไม่เศร้าเลยไม่เศร้าเลยอ่ะ ผ่านตลกเลยตลก
เดี๋ยวตลกเบอร์หนึ่ง ตลกเบอร์สอง ตลกเบอร์สี่
ไปแล้วตีไปแล้ว
ไปแล้ว ตีหัวเราะไม่ได้ตลกเบอร์หก ตลกเบอร์แปด
เบอร์สอง สี่แปด หนึ่ง สิบ
โอเคนะ
โอเคอันนี้ผ่านเห็นป่ะการแสดงมันมีเลเวลเนี่ยมีเลเวลของมัน
น้องพิมฝึกมาตั้งแต่อายุประมาณสามขวบแบบเนี้ย
อืม
อ่ะต่อไปหัวเราะเบอร์หนึ่งฮะ อันนี้มันเบอร์ลบหนึ่งแล้วลูก เบอร์หนึ่งไม่เป็น เบอร์สอง
เปลี่ยนจากเป็นฮ่า
เบอร์สาม
เพิ่มเพิ่มตอนแรกฮ่าฮ่าอันนี้เป็นฮ่าฮ่าเออ
เบอร์สี่ อ่ะเบอร์สิบเลยเบอร์สิบ
เหมือนยังเบอร์สี่เลย
อ่ะทีนี้อ่ะเพื่อนๆไปช่วยกันเลยเพื่อนๆไปช่วยกันอ่ะยืนยืนหน้ากระดานเลยยืนหน้ากระดานเลย
อ่ะยืนยืนยืน
อ่ะทุกคนเลยนะอ่ะ ช่วยบิวให้โฟกัสหน่อยหัวเราะเบอร์หนึ่ง หัวเราะเบอร์ห้า โฟกัสหัวเราะกับเพื่อนหัวเราะกับเพื่อน หัวเราะเบอร์สิบเบอร์สิบ เพื่อนเบอร์สิบแล้วโฟกัสเบอร์หนึ่งอยู่ โอ้โห ทำไงดีเนี่ย
ยากแล้วยากแล้ว
อ่ะเศร้าเศร้า เศร้าเบอร์หนึ่งเพื่อนๆช่วยกันเศร้าหน่อย บิวบิวเศร้า เราเศร้าคิดถึงอะไรคะ
คิดถึงหมา
คิดถึงสัตว์เลี้ยงที่บ้านเสียชีวิต
คิดถึงบู
ฮะ
คิดถึงบลู
บลูอ๋อนกนกอ่ะ
นี่คือนกที่หนีไป
อ่ะเศร้าเบอร์สองโฟกัสเศร้าเบอร์สอง เศร้าลูกเศร้า เศร้าเบอร์สี่เศร้าเบอร์สี่
เอาดูทิมตา
เศร้าเบอร์สิบเศร้าเบอร์สิบ อ่ะพอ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 
พอแล้วพอแล้ว
ในที่สุดเราก็ค้นพบ character ของโฟกัส
คือ
ที่แบบว่าไม่มีใครเลียนแบบได้เลย
เฉยเฉย
หน้านิ่ง
หน้านิ่ง
character หน้านิ่ง
อ่ะเดี๋ยวเวลานั้นเราจะเอาให้บทหน้านิ่ง <laughs> น่าจะเล่นได้ดี
อ่ะขอเมื่อกี้อะไรนะโกรธแล้วโกรธโฟกัสเคยโกรธใครไหมลูก โกรธใครคะ
กดพิมพ์
ที่ที่เคยโกรธสุดในชีวิตหนูเลยโกรธใครโกรธเรื่องอะไร
เออ
โกรธแค่คนนึงก็ได้โกรธใครโกรธพิมพ์
กดกดเรื่องทะเลาะกันแบบเรื่องโคตร
เรื่องอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่เขาบอกว่าเรื่องแบบไร้สาระไม่เอา
ไม่เรื่องไร้สาระไม่
อ่าอ่าลองลองคิดลองคิดถึงแบบนั้นก็ได้แล้วโกรธดู
เฮ้ยทำไมเธอทำแบบนี้
โกรธเบอร์หนึ่งโกรธเบอร์หนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำแบบนี้สิ
อย่าสิจิ๋วจะแกล้งเขา กดเบอร์สองกดเบอร์สอง
จ้า
เฮ้ยกดได้นะกดได้นะมาแล้วมาแล้ว เขาตาเขาโตไง
ตาถลุนน้ำมัน
อ่า
ตาโต
ตาโตตาโต อ่ะต่อไปเด็กจิ๋วเราจะให้เล่นละครไปดีกว่า
อ่าบทละครนี้มาแล้ว
อ่ะให้ให้เด็กจิ๋วไปพ่วงกับอ่ะ
เดี๋ยวจะไปเอาบทมาดูก่อนนะคะคือ
อ่ะทุกคนนั่งทุกคนนั่งอ่ะ
นั่งลงนะคะเดี๋ยวจะบอกให้ก็คือทุกคนจะต้องสลับกันเล่นทุกคนจะได้เล่นคนละสามบทบาทปาร์ตี้จะเป็นพ่อนาคนะคะเอ้ยพ่อมากนะคะพี่มากพี่มาก
พี่มากค่ะเคยได้เคยดูป่ะแม่นาคพระโขนง
พี่มากค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
รู้จักไหมคะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะมีผู้หญิงเนี่ยจะมีบทนางอิจฉา
สามคนนาดาโฟกัสหนูดีสามคน
บท ลูก แล้วก็บทแม่บทแม่เนี่ยคือบทนางเอก
แม่นาค
แม่นาคส่วนลูกเนี่ยคือตัวตลก
ลูกคือไอ้แดง
<coughs> ส่วนตัวอิจฉาก็คือเป็นตัวอิจฉา ตอนนี้ character ของเราก็แบบพร้อมแล้วนะคะมีนางอิจฉา
ไอ้แดง
เด็กน้อย แล้วก็นางเอกนะคะมาแล้วอันนี้ก็คือพี่มากของเรานะคะมา
พระเอก อ่ะ
อ่ะจิ๋วเล่นให้เพื่อนดูก่อนรอบหนึ่งค่ะ
ดูตัวเป็นนางอิจฉาตี้พูดขอโทษนะ
แม่นาคฉันขอโทษ
บอกกับหนูดีว่าขอโทษนะแม่มาก
แม่นาคฉันขอโทษนะ
ขอโทษนะไม่น่าก็ฉันขอโทษ
พี่มาค่ะ
บทนางเอกค่ะไม่บทตลกค่ะ
แล้วทีนี้ลูกก็แบบว่าเอ๊ะแม่จ๋าพี่มาค่ะนี่คือกิ้งกือใช่ไหมคะแม่
จะเดินเปิดโป๊ะด้วยค่ะต้องตบมือตัวเองด้วย
แล้วแม่แม่ก็แบบว่า ลูกอย่าบูลลี่พ่อสิลูก เพราะฉะนั้นนางอิจฉาพูดว่า พี่มากอย่าไปสนใจอีนางนาคก็เลยไปอยู่กับฉันที่บางกอกดีกว่า เอเวเอเว แม่จ๋าหนูไม่ชอบบางกอกหนูชอบนาเนิ้มจะลึงตึงป๊อกแน่ น้อยแน่ไอเด็กเมื่อวานซืนเด็กอยู่ไหนเฮ้ยแน่ไอเด็กเมื่อวานซืนบางกอกไม่ใช่บางกอกเว้ย แล้วทีนี้นางก็พูดว่าเฮ้ยพูดสหิวพิซซ่าเลยหนึ่งสองสาม
อุ้ยพูดจะหิวพิซซ่าเลย
พูดดังๆสิเอาใหม่หนึ่งสองสาม
อุ้ยพูดแล้วหิวพิซซ่าเลย
เอออย่างนี้
อ่ะเราก็จบด้วยว่างั้นไปกินพิซซ่ากันค่ะพี่พี่มากแล้วก็เอาเดินออกไปก็จบ
งั้นไปกินพิซซ่ากันค่ะพี่มาร์ค
เออเนี่ยอ่ะแล้วห้ามขำนะเอาจริงจังเลยนะ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม action เดี๋ยวเป็นฉากที่ตี้บอกว่าขอโทษนะขอโทษฉันต้องไปแล้วหนึ่งสองสาม
ขอโทษนะ ฉันต้องไปแล้ว
อ่าฮะทีนี้นางร้าย จิกตลอดเวลาเลยนะจิกตลอดเวลาเลยนะทีนี้เออแล้วหนูดีก็บอกว่าพี่มากค่ะ เอาแบบเศร้าๆนะหนึ่งสอง and action
พี่มากค่ะ
อย่าขำไม่ได้ไม่ได้
นางเอกค่ะนางเอกค่ะเศร้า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 มาก
พี่มากค่ะ
ทีนี้ต่อไปนาราก็ต้องโอเวโอเว แม่จ๋าพี่มาค่ะนี่คือกิ้งกือใช่ไหมคะพูดติดตลกเลยอ่ะหนึ่ง
แม่ค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม action
แม่ค่ะมาค่ะนี่คือกิ้งกือใช่ไหมคะ
โอเคทีนี้หนูดีบอกว่าโธ่ลูกอย่าบูลลี่พ่อเจ้าสิลูกอ่ะหนึ่งสองสาม
พูดไปร้องไห้ไปด้วยค่ะ
ลูกอย่าบูลลี่พ่อของเจ้าสิ โอเค
อย่าเขย่านิ้ว
บอกตัวเอง มาทีนี้นางอิจฉาอ่ะนางอิจฉา หนึ่งสองสามนางอิจฉาจิกแล้วก็บอกจิกหนูดีแล้วก็หันไปบอกพี่มาค่ะอย่าไปสนใจอีนางนาคนี่เลยไปอยู่กับฉันที่บางกอกดีกว่าค่ะ
พี่มากค่ะอย่าไปสนใจอีนางนั่นเลยค่ะ ไปกลับบางกอกกับฉันเถอะค่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาอีกรอบเสียงชัดๆพี่มากค่ะอย่าไปสนใจอีนางนาคนั่นเลยค่ะไปอยู่กับฉันที่บางกอกดีกว่าอ่ะหนึ่งสองสาม
อะไรอะไรนะ
action
พี่มากค่ะอย่าไปสนใจอีนางนั่นเลยค่ะไปอยู่กับฉันที่บางกอกดีกว่า
หนูไม่ชอบบางกอกหนูชอบหนานุ่มอ่ะหนึ่งสองสาม
แม่แม่หนูไม่ชอบ
action
แม่หนูไม่ชอบบางกอกหนูชอบหนานุ่ม
ตะลึงตึงโป๊ะเฮ้โอ้ยพูดจะหิวพิซซ่าเลยอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ยพูดจะอยู่พิซซ่าเลย
ไปกินพิซซ่าด้วยกัน
เฮ้ยโอเค
อ่ะ
ผ่านไหมอ่ะผ่านไหมอ่ะ
อาจจะมีบทลูกนะที่โดดเด่น
เออ
<laughs> ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวลองสลับดูว่า
ใช่ว่าเป็นยังไง
อ่าว่าเป็นยังไง
ดูว่าใครถนัด character ไหนอ่ะสลับ
ตอนนี้นะคะนาดาก็เป็นนางอิจฉา
ไม่ต้องนั่งหนูไม่ได้
ส่วนปาร์ตี้เนี่ย
เขาเกรงใจปาร์ตี้
ก็เป็นเออเหมือนเดิมนะคะแล้วโฟกัสก็กลายเป็นนางเอกอันนี้ก็เป็นตัวตลกเห็นหน้าก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าเป็นเด็กน้อยมาหนึ่งสองสาม
พระเอก
action
ขอโทษนะแม่นาค พี่มากค่ะ
แวะแวะพี่นานี่คือกิ้งกือใช่ไหม
พี่มากค่ะ
พี่มาขา พูดดังๆเลยหนึ่งสองสาม
มาแล้วลูก
เวเวแม่จ๋าพี่มาค่ะคือกิ้งกือใช่ไหมคะหนึ่งสองสาม action
เอาแวะเอาแวะ แม่ค่ะพี่มากค่ะคือกิ้งกือใช่ไหมคะ
แต่ลึงตึงโป๊ะเฮ้ อ่ะ
เขาแต่ไม่ขยับใช่ไหมอยู่ดีเขาขยับ
พอหนูพูดหนูไม่ได้พูดหนูไม่ขยับพอหนูพูดปุ๊บ
เออ
อ่ะ
หนูขยับ
ไม่ขยับ
นั่งด้วย
ตัวทันที
ตลอดอ่ะ
อ่ะ
เวเวแม่จ๋า
อ่ะพี่พี่แม่นาคบอกว่า
แม่บอกเฮ้ยลูกอย่าบูลลี่พ่อเจ้าอย่างนี้สิลูกอ่ะหนึ่งสองสาม
ลูกอย่าบูลลี่พ่อเจ้าอย่างนี้สิลูก
เอ้ยมีความเป็นผู้ดีนะ
โอเค
มาต่อไปว่า
พี่แม่ค่ะไม่ต้องไปสนใจ <coughs> ไม่ต้องมาสนใจนางนั่นหรอกค่ะไปบางกอกกับฉันเถอะ
เว้ยหนูไม่ชอบบางกอกหนูชอบหนานุ่มหนึ่งสองสาม
เอาแวะแวะหนูไม่ชอบบางกอกหนูชอบนานุ่ม
เอ๊ะไอเด็กนั่นบางซือนี่
บางกอกไม่ใช่บางกอกหนึ่งสองสาม
บางกอกไม่ใช่บางกอกจ้ะ
โอเคต่อไปก็บอกว่าโอ้โหพูดจะหิวพิซซ่าเลยแล้วสุดท้ายก็ไปกินพิซซ่าด้วยกันหนึ่งสองสาม action
พูดจะอยู่พิซซ่าเลย
งั้นไปกินพิซซ่ากันเถอะค่ะไป
เอ๊
ไป
ทำไมมันดูก่อยๆเลยอะ
เด็ก เด็กไปล้างหน้า ยังใส่ไม่เท่าไอเลยอ่ะใส่น้อยกว่าไออีกอ่ะ
นะ
สรุปแล้วก็คือเมื่อกี้นะเหมือนโฟกัสจะเหมาะกับบท
นางเอกได้อยู่
นางเอกเออ
นี่อิจฉาได้เลย
นี่อิจฉาได้
inner มา
เออใช่ส่วนหนูดียังมีความเขย่า
เราต้องหาทางให้
อ๋อบทบทนี่ไงตรงเจ้าอ่ะ
ตลอดนะ เออได้
ไม่ทุกครั้งที่พูดปุ๊บอ่ะน้องจะเขย่าตัวอย่างเงี้ย
เขาจะ ใช่ แบบว่า
เออ
พี่จ๋า
ต้องพยายามหาทาง
เอออย่างนี้ต้อง
อ๋อโฟกัสบทนางเอกพอได้บทนางเอกพอได้
ใช่
เออนางเอกเรียบร้อยพอได้
เออ
อ่าอันนี้อันนี้
กุลสตรีที่ฟ้าสนุก
อันนี้เดี๋ยวได้ดูนี้เป็นนางเอกได้ไหมนางอิจฉานางเอกได้
อ่า โอเค
ขอโทษนะแม่นาค
พี่มากค่ะ
พี่มาค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรอะไรพูดอะไรนะพี่มาค่ะแม่จ๋าพี่มาค่ะนี่คือกิ้งกือใช่ไหมคะแม่หนึ่งสองสาม action
แม่ค่ะพี่มาค่ะนี่คือกิ้งกือใช่ไหมคะแม่
โถลูกอย่าไปบูลลี่พ่อเขาอย่างนั้นสิจ๊ะ
พี่มาค่ะอย่าไปสนไอ้นางน่ะ นางน่ะเอออะไร
ไม่ได้นะตัวอิจฉาตัวอิจฉา
ต้องอิจฉาลูกหนูต้องอิจฉาหนูต้องร้าย
พี่มาค่ะอย่าไปสนใจนางนั่นเลยค่ะอยู่กับฉันที่บางกอกดีกว่าหนึ่งสองสาม action
พี่มาค่ะอย่าไปสนไอ้นางนั่นเลยไปอยู่กับฉันที่บางกอกดีกว่า
หนูไม่ชอบบางกอกหนูชอบหนานุ่ม
ลึงตึงโป๊ะแฮ่
ยังยังก่อนยังไม่ได้ยังไม่ได้อ่ะ
ทำไม เว้เว้
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
หนูไม่ชอบบางกอกหนูชอบหนานมเอาหนึ่งสองสาม action
แว้แว้หนูไม่ชอบบางกอกหนูชอบหนานุ่ม
ตะลึงตึงโป๊ะเอ๊ หนึ่งสองสาม action
ไอเด็กหัวซึง
ไม่ใช่ ไอเด็กเมื่อวานซืน หัวซืน
อะไรนะเมื่อวานคือ
เขาไม่รู้
น้อยแน่ไอเด็กเมื่อวานซืน บางกอกไม่ใช่บางกอกตะลึงตึงโป๊ะอันหนึ่งสองสาม action
ไออะไรนะ
น้อยแน่ไอเด็กเมื่อวานซืนหนึ่งสองสาม action
น้อยแน่ไอเด็กเมื่อวานซื้อ
เอาต่อเลย
บางกอก
บางกอกไม่ใช่บางกรอบหนึ่งสองสาม
บางกอกไม่ใช่บางกรอบ
ตะลึงตึงโป๊ะเฮ้ ต่อไป อ่ะพูดจะหิวพิซซ่าเลยหนึ่งสองสาม
พูดซะอยู่พิซซ่าเลย
ไปกินพิซซ่ากัน เออ
มีความงงสูงมากเลยอ่ะ
มันเหมือนละครเด็กประถมไปนิดนะลูกอ่า
เอ อมันยังไม่จริงจังเท่าไหร่ให้ professional
อ่ะสรุปเนี่ยสรุปสรุปอ่ามาดามาเข้ามาจากนี้เลย
หนูดียังติดเขย่าอยู่นะ
อ่ะมาโหวตที่ใครใครเหมาะ character ไหนบ้างคะ
ใครเหมาะ character ไหนบ้างอะ
อ่ะโหวตกันสิโหวตกันสิ
ใครคิดว่า
อ่ะ นาดาคิดว่าเหมาะกับ character ไหน
นาดา
คิดว่า
คิดว่าตัวเองเหมาะ
อิจฉา
เออใช่นะ
เพราะว่านาดาเล่นเล่นได้ทุกบทเลย
เอ อใช่
เออ
เล่น
เหมาะทุก
นาดา
ได้หมด
บท
ได้นะ
เล่นได้หมด
อานาหนูดีคิดว่าตัวเองเหมาะกับบทอะไรคะมาเปิดตัว พี่มาก ไม่ใช่ไม่ใช่ หมดอะไร ไม่มีเออหนูดีขยาวเหมาะกับบทขยาวถ้าให้เล่นบทล่างศพได้แน่นอน
ตั้งส่ง
มาโฟกัสคิดว่าตัวเองเหมาะกับบทอะไรคะ
เออนางเอก
นางเอกเออก็ได้นะแบบว่ามีความแบบกุลสตรีสูงมากเลยค่ะ แบบ
อาจเป็นเด็กขยะไงรู้
ลูก อย่าไปบูลลี่พ่อเขาสิลูกอย่างเงี้ย
โฟกัสเนี่ยถ้าเผื่อว่าแบบว่านิ่งๆเศร้าๆมันน่าจะได้นะนิ่งๆเศร้าๆบทน่า
อืม
อืมใช่บทน่าสงสารเลยแบบเด็กเก็บขยะน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ย
สงสาร
อืม
ไอคอนโจนนะตี้คิดว่าเหมาะกับบทอะไรก็มีบทเดียว
ก็มีแค่บทเดียว
เตรียมบทพระเอกอยู่แล้วพระเอกประจำช่อง
เออ เออพระเอกประจำช่อง
อ่ะวันนี้นะคะก็เราจะทดลองดูว่าใครเหมาะกับบทบาทไหนเล่นอันไหนแล้วรู้สึกสบายหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาเล่นกับเราเดี๋ยวเราก็ให้เล่นได้หลากหลายแต่ว่าถ้าใครแบบเหมาะอันไหนเราก็อาจจะเออเน้นให้บทนั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เล่นได้หลาย ๆบทจะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆใช่ แบบตีกันเถอะเฮ้ย
อ่ะ มีผู้ชายคนเดียวแล้วเล่นได้หมดอ่ะเออโอเค
เออ
อ่ะจริงๆแล้วมีอีกคนนึง
แต่ว่าเขาไปทำฟันเดี๋ยวจะตามมา
เออเดี๋ยวเขามาแล้วเดี๋ยว
ก็อย่าลืมติดตามคลิป
วันนี้ก็จะมีคลิป
อ่า
อ่านักเรียนมีคลิปอะไรหลากหลายเดี๋ยวให้ดีให้ดูกันเดี๋ยวก็ติดตามชมผลงานของเด็กใหม่นะ
ก็อย่าลืมติดตามคลิป ผลงานของเด็กใหม่ค่ะ เย
อ่า
้
บ๊ายบาย